โอเคครับก็กราบสวัสดีแฟนเกม ROV ทุกๆคนกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ก็เป็นวันที่เพื่อนๆทุกคนรอคอยนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะได้ดูวิดีโอกันผ่านมาแล้วนะครับ ว่าจะมีฮีโร่ตัวใหม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับ และในวันนี้เนี่ยมันก็ได้เข้าเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าฮีโร่ตัวนี้นะครับมันเป็นสาย fighter นั่นเองนะครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่า Bijan นะครับ หรือว่า Bijan อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ผมก็ อ่านไม่ถูกนะครับ ใครอ่านยังไงก็สามารถคอมเมนต์ มาได้นะครับ ว่ามันอ่านยังไงนะครับ กดรับฮีโร่กันเลยนะครับทุกคน ไปครับ โอ้โห ไฟลุกท่วมเลยครับ จังหวะนี้ โคตรเท่ครับทุกคน ถือค้อนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง skill หนึ่งของมันนะครับ ก็จะทำการ เด้งศัตรูนะครับ เมื่อเรากด ครับจะทำการเด้งศัตรูให้ลอยขึ้นนะครับ หรือว่าเรากดแล้วเราวิ่งออกมา มันก็จะทำให้ศัตรูนะครับ ติด CC ของเรานะครับ โดยการลอยขึ้นเป็นเวลา 1 วินั่นเองนะครับ ส่วน skill 2นะครับ ก็จะเป็น skill การปาดศัตรูนะครับ โดยเราจะทำการปาดได้ 3 ทีนะครับ ได้ 3 ครั้งนะครับทุกคน หรือเราจะทำการปาดครั้งที่ 1 แล้วก็กดตี ครั้งที่ 2 แล้วก็กดตี ครั้งที่ 3 แล้วก็กดตีก็ได้นะครับ ส่วน ulti นะครับ ถ้าเป็นระยะใกล้นะครับ มันจะพุ่งเข้าใส่ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูลอยขึ้นนิดนึงนะครับทุกคน เนี่ยครับ ulti ของมันก็จะเป็นการขี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเข้าไปใกล้ศัตรูเนี่ยเราสามารถกดได้อีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นการทิ่มเข้าใส่ศัตรูนะครับก็จะให้ศัตรูนี่ลอยขึ้นนะครับ ส่วนทางด้าน ulti ของมันเนี่ยจะเป็นการขี่ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนะครับ ขี่วกไปวนมาตามป้อมของศัตรูก็ได้นะครับ ขึ้นไอ้เจ้าตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยครับลอยไปตามป้อมศัตรูนะครับ โดยห้ามชนขื่อหรือว่าป้อมนะครับ ไม่งั้นมันจะหยุดทันทีนะครับ เนี่ยครับ ขี่ไปนะครับ ถ้าเราเห็นศัตรูเนี่ยเรากด skill 3อีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นการชนศัตรูนั่นเองนะครับ มาดูทางด้านของ combo นะครับ เราก็จะใช้ skill 1นะครับพุ่งเข้าไปแล้วก็ทำให้ศัตรูโดดขึ้นนะครับ แล้วเราก็ใช้ skill 2ปาดปาด แล้วก็ ulti นะครับ จะเป็นการทำ combo ที่ระยะใกล้นะครับ เราไปดู combo ที่2นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะทำการดักฟุ่มนะครับ แล้วก็ใช้ skill 1นะครับทุบไปครับให้ศัตรูลอยขึ้นแล้วก็ใช้ skill 2ปาดปาดปาดนะครับ ซึ่งถ้าศัตรูใกล้จะตายเนี่ยเราก็สามารถใช้ ulti นะครับ พุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็โซนศัตรู ศัตรูก็อาจจะตายได้นะครับ ถ้าเลือดศัตรูเหลือน้อยนะครับ หรือว่า combo ที่3นะครับใช้ ulti พุ่งไปนะครับ แล้วก็ใช้ skill 2ปาด แล้วก็ตามด้วย skill 1ทำให้ศัตรูลอยขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง combo นะครับ เราใช้ได้หลายรูปแบบอยู่ที่จังหวะนะครับ หรือว่า combo ที่3นะครับ เราจะใช้ ulti นะครับพุ่งเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ skill 1แล้วก็ skill 2ปาดปาดปาดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ว่าแต่ละ skill นะครับ มันจะมี damage เท่าไหร่นะครับ การตีปกตินะครับ จะมี damage 200 กว่าๆนะครับ 250 254 ครับนี่เรายังไม่ได้ออกของนะครับ การตีปกติก็ ราวๆ200นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะมี passive ของมันนะครับ เมื่อ passive เต็มนะครับ เราก็ทุบทีนึงนะมันจะแรงขึ้นนะครับทุกคน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราไปดู skill หนึ่งครับ นี่ครับ skill หนึ่ง damage ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะแรงขึ้นหน่อยนะครับ ส่วน skill สองนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ธรรมดานะครับ
Smooth movement is key.
นะครับ skill หนึ่ง จะแรงเป็นพิเศษนะครับ เพราะมันจะทำการเด้งศัตรูนะครับ เมื่อศัตรูเด้งขึ้น damage มันจะแรงขึ้นนะครับ เรามาดูทางด้านของ ulti นะครับ
Hop on, my friend.
ulti ก็ไม่ค่อยแรงนะครับ ส่วนมากจะเน้นไปทาง ไล่ศัตรูนั่นเองนะครับ ซึ่ง ulti ของมันเนี่ยนะครับ สามารถให้เพื่อนคนหนึ่งนะครับ ในทีมของเราขี่ตัวไอ้เจ้าเนี่ยนะครับ หรือว่ามาพร้อมกับตัวมันเองนะครับ ซ้อนท้ายนะครับ เหมือนมันจะทำให้เพื่อนของเรานะครับ ซ้อนท้ายเราด้วยนะ
Time is a compass that guides you to the most precious thing in your life.
ครับ เหมือนพาเพื่อนไป combo เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ เราจะมาลองออกของกันดูนะครับ combo นะครับ skill หนึ่งไปครับ skill สอง ตามด้วย ulti พุ่งนะครับ ป้าบ ไม่ตายนะครับ หรือเราจะใช้ ulti มาเลยก็ได้นะครับ พุ่งเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ skill สอง ตามด้วย skill หนึ่งครับทุบ เนี่ยครับ skill สองปาดปาดครับ
First blood.
If you want to try again,
ซึ่งเลือดมันเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะครับทุกคน ถ้าเราออกของ กายภาพนะครับ ถ้าเราออก เกราะขึ้นมาก็จะ หนาๆหน่อยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ มีแค่เท่านี้นะครับ นี่ก็เป็น skill คร่าวๆของไอ้เจ้า Bijan นั่นเองนะครับ ยังไงก็ทุกๆคนก็สามารถเอาไปลองเล่นกันได้นะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะโดนแบนนะครับ ถ้าเข้าสู่โหมด rank นะครับ ถ้ามีคนเล่นซ้ำๆเนี่ยเขาก็จะแบนกันนะครับ เพราะมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโกงกันเลยทีเดียวนะครับ ข้อโกงของมันเนี่ยนะครับ หนึ่งก็คือมันทำ CC ได้สูงมากนะครับทุกคน ข้อเสียข้อที่2นะครับ มันพาเพื่อน ไปกับตัวมันเอง เพื่อทำการโจมตีศัตรูได้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเป็นข้อโกงนะครับ
Hop on, my friend.
Hop on, my friend.